สีแดงสวยงามเลยเสื้อสีขาวสีครีมนะคะผ้าถุงก็สีโทนเดียวกันเลยนะคะวันนี้สวยงามมากนะคะขอบคุณคณะครู
ค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะ teacher นางรำนะคะจำนวน
กลุ่มครูกำนันจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์นี่คือสาวบ้านแต้ยุค
220 ท่านตัวแทนจากตำบลนะคะ11ตำบล220 ท่านนะคะได้ตั้งแถวประจำจุดนะคะเพื่อ
2499 ของแท้ นะคะ ของแท้เลยนะคะ
ซักซ้อมนะคะขั้นตอน
ท่านใดที่จะถ่ายภาพนะคะสาวบ้านแต้ยุค
การปฏิบัตินะคะในช่วงพิธีเปิดนะคะ
2499 ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะต่อมาขบวนที่สองเป็นขบวน จากสกร นะคะศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเกษตรสมบูรณ์แสดงออกถึงความเป็นสาวบ้านแต้และวิถีชีวิตของสาวบ้านแต้นะคะแต่สาวบ้านแต้จะแต่งกายแบบนี้นะคะ มีผ้าถุงนะคะผ้าถุงแล้วก็เสื้อแขนยาวเสื้อแขนกระบอกนะคะแล้วก็ตามด้วยสบายผ้าสบายจะเป็นลาย11สีศักดิ์ศรีของชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์หรือจะเป็นลายสาวบ้านแต้ขี่รถจักรยานก็ได้เช่นเดียวกัน
เช็คตามที่เราซ้อมใหญ่เลยนะครับท่านใดที่ ยืนจุดแล้วนะครับ ที่เราซ้อมใหญ่ในวันที่เราซ้อมใหญ่นะครับ
ต่อมานะคะเป็น
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ
ขบวน สาวบ้านแต้ยุค 2567
ท่านใดที่ยืนจุดไหนที่เราเคยคุยกันไว้ก็คือให้